เช่าซื้อรถติดชื่อคนอื่น เมื่อผ่อนหมดเขาไม่ยอมโอน เราต้องทำอย่างไรได้บ้าง FC โทรมาจากบ้านแต๋วๆ ทางตอนเหนือ ได้มาสอบถามทนายว่าตนเองไปเช่าซื้อรถมา แต่ตนเองนั้นติดเครดิตบูโรไม่สามารถที่จะซื้อได้ ก็เลยให้ญาติไปซื้อให้ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ผ่อนหมด ทางญาติไม่ยอมโอนให้กับเรา และก็เราไปติดต่อไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์ก็บอกว่าโอนให้แก่เราไม่ได้ เขาต้องส่งสมุดทะเบียนรถนั้นให้แก่ชื่อผู้เช่าซื้อซึ่งเป็นญาติของเรา ปัญหาดังกล่าวนั้นเป็นปัญหาโลกแตก และทำให้เราเครียดอยู่เสมอ ทางแก้ก็คือ หากเราไปเช่าซื้อวันแรกนะครับ ให้บุคคลอื่น ไม่ว่าเป็นพี่น้องหรือว่าเพื่อนใครก็แล้วแต่ เมื่อเช่าซื้อเสร็จในวันนั้น เราต้องนำสัญญาซื้อขายที่มีขายอยู่ท้องตลาด และนำชุดโอนลอยที่มีอยู่แถวที่ขนส่งจะมีชุดโอนลอยอยู่ พร้อมหนังสือมอบอำนาจนั้นให้คนที่ไปทำสัญญาเช่าซื้อแทนเรานั้นลงชื่อลอยเอาไว้ก่อน ว่าเขานั้น <coughs> ได้โอนรถให้กับเราในรายการโอนรถทางขนส่ง และก็ในสัญญาซื้อขายในหนังสือมอบอำนาจ พร้อมบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านของผู้ที่มาซื้อรถแทนเรา <coughs> ให้เขาเซ็นลงชื่อไว้ คือเขาเรียกว่าโอนลอยไว้ เมื่อเราทำแบบนั้นแล้ว เมื่อเราผ่อนหมด เราจะใช้หนังสือมอบอำนาจพร้อมบัตรประชาชนของเจ้าของรถก็คือของผู้ที่ไปซื้อเช่าซื้อรถแทนเรานั้น ไปให้กับบริษัทไฟแนนซ์ว่า คนที่มีชื่ออยู่ คนที่มีชื่อเป็นผู้เช่าซื้อนั้นก็ได้ขายรถให้กับเรา แล้วก็เขาได้มอบอำนาจดังกล่าวมาว่าให้บริษัทไฟแนนซ์นั้น ไปโอนทะเบียนรถเป็นชื่อของเราได้ทันที พร้อมกับชุดโอนลอย ซึ่งปัญหาดังกล่าวนั้น หากบริษัทไฟแนนซ์ให้ความร่วมมือ ส่วนมากจะให้ความร่วมมือนะครับ สมมุติว่าเกิดปัญหาบริษัทไฟแนนซ์ไม่ให้ความร่วมมือ เราก็ขอให้บริษัทไฟแนนซ์นั้นระงับการส่งสมุดเล่มทะเบียนให้กับ <coughs> ผู้ที่มีชื่ออยู่ และก็เรานั้นไปยื่นฟ้องต่อศาลขอแสดงความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ โดยนำเอกสารหนึ่งรายการใบเสร็จค่าผ่อนรถตั้งแต่วันที่เราออกรถพร้อมกับบิลการต่อภาษีคือใบเสร็จและก็ค่าซ่อมรถตามระยะที่เราไปเข้าศูนย์หรือเข้าอู่ เอกสารใบเสร็จนั้นเราก็สามารถนำไปยื่นฟ้องต่อศาลขอแสดงความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เมื่อเราได้กรรมสิทธิ์ตามคำพิพากษาของศาลแล้ว เราก็นำคำพิพากษานั้น ไปยื่นต่อบริษัทไฟแนนซ์ขอรับสมุดเล่มทะเบียนพร้อมกับไปโอนที่สำนักงานขนส่งได้ทันทีนะครับ นี่คือทางแก้การที่เราซื้อรถโดยให้บุคคลอื่นเป็นผู้เช่าซื้อแทนนั้นมีอยู่ 2 วิธีแค่นั้นเอง หากท่านมีปัญหาข้อสงสัยโทรมาสอบถามปรึกษาได้ครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เชิญกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.